ห้อง สวัสดีนะครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับช่อง Smile dot com Esport นะครับสโนพูดดังไปหน่อยสโนพูดดังนะครับ ก็เลยต้องพูดดัง เออ ก็วันนี้นะครับ เราก็จะมา cast เกมนี้กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งเป็นเกมที่เพิ่งมา cast นะครับ จริงๆก็ cast นานแล้วแต่สโนเนี่ยก็บอกนะครับ ก็มาอยู่กับช่อง Smile dot com Esport อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องนี้ ห้าสิบ คนก็ได้ ไม่ไม่ต้องถึง เอ่อ เท่าไหร่นะฮะ ไม่ต้องถึงยังไง ก็ ห้าสิบ คนก็ได้นะครับ วันนี้เราก็มาเล่นเกมวิ่งนะครับ ก็เล่นเกมเพื่อชาตินะฮะ ก็เอออย่าลืมไปกดไลค์ช่อง Smile dot com ห้าร้อยแล้วนะครับ ห้าร้อย คนแล้ว เย้ อย่างดีใจ เดี๋ยวก็ช่องก่อนนะที่ดวงแหวนที่ผู้ติดตามลดอย่างเยอะเลยเพิ่มหรือลดก็ไม่รู้ไม่ค่อยทำคลิปนะครับ เขารอตังค์จากผมอะครับ เราก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิป ก็เราโอ้โหโห เราต้องหลบหนีอะสมมติว่าคนนี้เป็นพ่อเรานะฮะทำทำต่อให้เป็น อี พี อี พี แล้วกัน เพื่อแบบคนดูอยากดูเบาเสียงลงหน่อยดิ แต่คนดูอยากดูผมก็จะ มาทำคลิปให้เยอะๆอันนี้นะ จริงๆผมก็เก่งนะเนี่ยบอกว่าไม่เก่งก็เก่งนะ อืม ท้ายเกมจะไวมากนะครับสมมติว่าเราจะหนีไปหาแม่ แต่พ่อเราไม่ให้ไป พ่อเราเป็นตำรวจด้วย การวิ่งไม่ อันนี้เป็นการวิ่งที่ไม่มีการสิ้นสุดนะครับ คือเราจะไปไหนก็คือไปนั่นเลย นะ จะไม่มีวันสิ้นสุดเลยครับ วิ่งไปเท่าไหร่ เราก็ยังไม่เจอหนทางที่จะชนะนะฮะ วิ่งจนเหนื่อยตายก็ คุณจะหวังเลยว่าคุณจะ เจอเกี่ยวกับ เกี่ยวกับหนทางที่จะชนะ นะครับ เห็นไหมเราโดนตำรวจจับแล้ว ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าเห็นไหม เราไม่ได้ขึ้นที่หนึ่งนะครับ อืม โอ้เราได้รับแล้วนะฮะ ปู่มาก็ได้หนึ่งหมื่นแล้ว ไงฮะ พอดีคนเก่งนะฮะ <laughs> เราต้องวิ่งให้ครบ อืม เยอะที่สุดนะครับ เนี่ย วิ่งคือจับเวลาอยู่ข้างบนนะ ที่ใกล้ๆเงินนะครับ ที่ใกล้ๆเงินนะครับ ก็จะจับเวลาอยู่ข้างบนเนาะ ไม่เป็นไร มีหลายช่องนะผมเนี่ย แล้วก็มีช่องน้องอีกคนหนึ่ง สตาร์ทครบแล้ว สตาร์ทคือเริ่มนะครับนะสี่ร้อยแล้ว ถ้าเรายังทำไม่ครบพันหรือไม่ครบอะไรนะครับ มันก็ จะยังไม่ได้เนาะเนี่ยเก้าวันแล้วกี่วัน เออจะเข้าใจเรา นี่มาปอ นี่มาปอ ทำให้ได้เลขคู่นะครับ ไม่ทำให้ได้เลขคี่ อย่าทำให้ได้เลขคี่ทำให้ได้เลขคู่ก็พอ แคป ได้เลยครับ นี่มัมวอเนี่ยฮะเราได้พันหนึ่งแล้ว ผมจะวิ่งเอ่อผมจะวิ่งให้ได้หมื่นหนึ่งละกันตอนนี้ก็สามนาทีแล้วคงไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมก็ตัดเป็นคลิปสั้นเนาะ บอนเนาะเฮ้ยบอนเนาะ
อันยะ
อันยองมาเซโย
อันยะ
เรียนหนังสือเก่งๆนะครับทุกคน วันวาเลนไทน์ผ่านไปมาค้าผ่านไปแล้วไม่รู้จะวันอะไรต่อละ หมดคอนเทนต์ที่จะทำคลิปละช่องเนี้ย อีสปอร์ตเนี่ย
ต่อไปวันนี้เดือนอะไร
กุมภาไง
กุมภามีวัน
มกราต่อไปก็น่าจะมีนาแล้วที่เป็นมีวันสำคัญนะ มาแล้วภูจ้าชุดโอ้โหไม่เอา เงียบ เรามีเราจะไม่ใช้ชีวิตนะครับเราก็จะไม่ใช้กุญแจ ครับ อ่ะ นี่ฮะ โอ้ยนี่เกลือเหรอ โอเคได้สี่พันแล้วครับ เราก็จะรับกล่องนะฮะ ว้าวสบายจริง นี่ฮะเราไม่ต้องการแล้ว เดี๋ยวเนี่ยฮะ เราก็ได้ละเราก็ไปกันต่อครับ กับเกมนี้ชิวๆฮะ ไม่ต้องเครียด เราจะมาท้าตัวเองครับไม่ใช้ไอเทมอะไรเลยก็คือไม่ใช้สเก็ตบอร์ดไม่ใช้อะไรเลย เราจะมา challenge ตัวเอง ถ้าเราใช้แปลว่าคนดูเราจะลดหนึ่งนะฮะ อันนี้เราก็ไม่เราห้ามใช้นะฮะ อยู่ข้างเราเมื่อกี้ห้ามใช้ แต่กล่องเก็บได้นะ เป็นไอเทมพิเศษ นั่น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 นอน พี่ฝนกับพี่เอก
อยากไปสปอนเซอร์
หาเดี๋ยวหาว่าสปอนเซอร์ช่องเขาอีก เขาเล่นสุกุรัสสนุกมากเลยนะพี่ฝนกับพี่เอกเนี่ย อืมใช่ โอ้ยไม่ใช้ห้ามใช้ครับห้ามใช้เลย
นัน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 
นั่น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 นอน พี่ฝนเขาจะนอนที่ไหน นี่ครับ นี่
ขวดน้ำอยู่ที่เราตัวที่ไหน ไม่ไปไปนั่งลูก
ได้ครับ
สามขวดก็มาตั้งสี่ขวดเต็มไปหมดเลยสนุก เอามาใกล้หมดแล้ว